ซึ่งพอฟีเจอร์ตรงนี้ฟังก์ชันของ core ข้างหน้ามันเปลี่ยนใช่ไหมคะ ฟังก์ชันในการคิดเงินชำระเงินอะไรพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะต้องมีการผสมสีมีการคุยกันอของจำนวนกระป๋องหรือวิธีการคำนวณที่แตกต่างออกไป ของโครงการ B ไม่พอ ขอเพิ่มเรื่องช่องทางในการชำระเงินมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มช่องทางบัตรเครดิตเนี่ยค่ะก็คือฟีเจอร์ในการ deliverable ของเราก็มีเพิ่มเติมนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นแค่ช่องทางในการคิดเงินเสร็จแล้วก็ขึ้นตะกร้าชำระสินค้าปกติ แล้วก็เหมือน Shopee อะค่ะ ก็คือให้ให้ชำระเงินลูกค้าไปโอนอะไรมา แล้วก็มาแนบเอกสารจะเป็นฟีเจอร์ง่ายๆถูกไหมคะ แต่ฝั่งนี้ไม่ใช่ละ เราต้องไปต่อกับบัตรเครดิตวีซ่านะ สามารถ auto ตัดบัตรเครดิตได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ ฟีเจอร์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราเเราได้ deliverable นะคะของสิ่งที่เราจะส่งมอบเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ deliverable ตรงนี้รายละเอียดของของเรื่องพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ในใน Project Life Cycle เองเนี่ยเขาก็จะมีตัวเอกสารนะคะในการที่ใช้เก็บ requirement ซึ่งไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินกันไหมนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินแค่ตัว functional spec นะคะ แต่ถ้าเป็น project sizing ขนาดใหญ่ที่มันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะอะค่ะ มันจะต้องลงระดับ feature item เป็นแบบเป็น condition ทีละบรรทัดเลยอะค่ะ เราจะเรียกมันว่า requirement traceability matrix นะคะ หรือคนอาจจะคุ้นๆกันในชื่อย่อว่า อาร์ ที เอ็ม นะคะ อันนี้มันจะระบุลงไปว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าซื้อสินค้า product บอกว่า product มี product กระเบื้อง product ปูน product หินไม้ อันนี้ก็หนึ่งบรรทัดกระเบื้อง product กระเบื้องมีการสามารถเลือก amount ได้ เลือกลายได้ บรรทัดที่สองกระเบื้องสามารถเลือกจำนวน บรรทัดที่สามสามารถเอากระเบื้องที่เป็นลาย amount เมื่อกี้คือ amount คือจำนวนปริมาณกี่กล่องใช่ไหมคะ สามารถเลือกจำนวนกล่องคูณกับจำนวนบาทได้เลยจำนวนตังอะไรนะคะ ก็คือเนี่ยนี่เขาเรียกว่า requirement traceability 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 matrix นะคะ คือระบุละเอียดเลยเป็นบรรทัดนะคะ ส่วน functional spec เนี่ยมันจะเหมือนเขียนเป็นลักษณะแบบ overview วิธีเล่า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 รายละเอียดมากกว่า เหมือนลูกค้าคลิกเข้ามาที่หน้านี้เห็นฟีเจอร์อะไรนะคะ ก็จะต่างกันไป อันนี้ก็คือในการกำหนด deliverable นะคะ หน้าที่หลักๆของ Project Manager ก็คือคอยอ่าหนึ่งคือวางแผนใช่ไหมคะ แล้วก็ควบคุมนะคะ ดูแลทีมนะคะ ในการที่จะผลิตเอกสารเหล่านี้ให้ตรงตาม deliverable อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีในเรื่องของ process ถัดไปคือตัว Project Plan นะคะ ก็ Project Plan เนี่ย อันนี้คือการที่เราวาง plan นะคะว่า การที่เราจะได้มาซึ่งสิ่งส่งมอบเมื่อกี้อย่างที่พี่บอกว่า เรามีเราก็